People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. Can you practice what you preach and would you turn the other cheek? Father, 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 help us send some guidance from above.
วันนี้มาสายด้วยสายโอ้ยแทงเจ็บเจ็บเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้าง รู้สึกว่าการบ้านไม่เยอะใช่ไหม โอ้
หลายหลายอย่างด้วย
เออเฮ้ยจะกินเราไปก่อนแล้วเว้ย
ทำไมมาเดินอยู่คนเดียวไม่รู้เนาะ
น่าสงสารจัง
ใช่
ไหม เวลาไม่มีใครแล้ว จะมองไปทางไหน ไม่มีใครให้พูดจาไม่มีเลยสักคน จะหันมามองและเข้าใจ คนคนนี้ที่มันไม่มี อะไร นี่คือเงา นี่แหละเงา
เฮ้ยต้นต้นต้น ต้น เล่นมาด้วยกันไหม
แต่เดี๋ยววันนี้เราต้องไปคุยที่ห้องสมุดนะ
ก็ไปกับหมดเลยดีกว่า
บอก
ต้นเราขอนั่งกินข้าวด้วยคนนะ
ได้ไหม
ได้ครับ
ค่ะ
นั่งกินข้าวคนเดียวทุกวันเลยเหรอ
ครับ
ไม่เหงาเหรอ
ก็ทำแบบนี้ทุกวัน
ขอโทษเหรอ
ไปแบบนี้ซ้ำๆเรื่อยๆ
เรา เขาเปิดเพลงเขาไม่ได้
อะไรเรามากเกินไปแล้วอ่ะ
เก้า
มีคลิป
คือแบบไม่ได้บอกฮันเนสคืออะไรอ่ะ
หมายถึง
เนี่ยฮัน
ที่มาหรือเปล่าหมายถึง
อ่านมา อ่านมาใช่
ใช่ใช่นี่ข้อสอบเดียวอาจารย์สุน
When did the event in the poem take place?
มันน่าจะเป็นตอนกลางคืนนะเพราะว่ามันหนาว
Night.
ใช่แล้วมันก็ไม่มีแสงอาทิตย์อยู่ด้วย
How would you describe the weather? Cool. Freezing.
Freezing เพราะว่ามันมีหิมะด้วยก็เลยมันน่าจะ freezing
By the wood.
เอ๊ะ
มีอะไรวะ มีอะไร
เออ มีอะไรป่ะพี่
มึงเยอะอะไรกับน้องฟ้าวะ เอาเลย เออ ต่อย ศอก เข่าคือเลย เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เฮ้ยทำไงดี
ไอ้โง่ให้เขาต่อยทำไมเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้นี่หว่าว่าเขาเป็นคนที่คุยด้วยว่ะ
เอ้าโง่โง่แล้วโง่อีกเอาโง่ซ้ำโง่ซ้อนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำแผลให้แล้วกัน
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
ที่ได้มาอยู่ข้างๆเธอ ไม่เคยจะคิดเลย ว่าเธอจะอยู่ตรงนี้รู้ไหมทั้งใจที่มี อยากบอกว่ารักเพียงใด
จะคิดขอบคุณมากนะกิ๊กเว้ยที่มาช่วยเราอะไม่งั้นเราคงจะเจ็บหนักกว่านี้แน่
ไม่เป็นไรเราเพื่อนกันเพื่อนกันเราช่วยกันนะ ไม่เป็นไร
ขอบคุณเว้ย ปาร์ตี้ในโอกาสที่พวกเราได้กลับเข้ามาอยู่ร่วมในกลุ่มกันอีกครั้งนะครับวันนี้ โอเคนะโอเค นี่ขาดไม่ได้เลยนะเว้ยนี่แบบเหล้าจากอเมริกา
ตุ้ย
จริงคือแบบมันเห็นไหม
หงอะไรหงอะไร
Made in ใช่คือมันกินเถอะ สนใจเหล้าป่ะครับ
ขอบคุณ
จัดเลยค่ะ
โอ้ยอย่างนี้พี่ใส่เต็มที่เลย ต้องลิน
ของคุณนี่โคตรเปรี้ยวเลยว่าบ้านขายน้ำแน่
ยอด
อยู่แล้วลุย
นิดเดียวก็จี๊ดจ๊าดเลยน้อง
จี๊ดจ๊าดเลยนะ
จัดไปเลยอ่ะโอ้เดี๋ยว
มาชวนเพื่อนหน่อย
ลองกินไหมในถุงเนี่ย
นี่ของเจ้เลย
อะไรมีน้ำผึ้งมีแต่หงทอง
หมดแล้ว คุ้มบอกแม่ว่าคราวนี้ออกมาคุ้มมาก
เนี่ยได้กินหลายคนมากเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
โอ้ย เขาเรียกว่า35 องศา
ไหน
สามารถดีกรี
ดีกรีอ๋อ
องศา
มันคือมุกเว้ยมันคือมุกของหนังนี่คือใครไหม
ยิ่งนึกถึงทีไรก็ยิ่งชุ่มฉ่ำหยดในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศเจ็บ
สักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นเสื่อให้เธอรู้ ว่าฉันคิดถึง และยิ่งคิดถึง ในคืนที่ฝน
บ้านเราเนี่ยโอ้ยไม่อยากกลับเลย
กลับไปแล้ว
กลับกลับ
เก็บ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 
เก็บเก็บเก็บ
นะ กลับบ้านดีๆนะโอเคนะ
ทิ้งกันเลยนะ
บ๊ายบายกลับแล้วกลับแล้ว พี่คุณฝากด้วย
บ๊ายบายคุณ
โอ้โห
ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิด
ทำอะไรอะแก
เออใช่ แกได้ยินนะหรือเปล่า เรื่องที่พี่โบอ่ะมีอะไรกับพี่กุลอ่ะแก เรื่องที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ตอนนี้อ่ะอ๋อฉันรู้เพราะว่า พี่โบอ่ะเข้าไปในห้องพี่กุลตอนเช้าก็ออกมา เมา
จริงเหรอ
ทำไมผู้หญิงเรื่องที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ตอนนี้อ่ะอ๋อฉันรู้เพราะว่า พี่โบอ่ะเข้าไปในห้องพี่กุลตอนเช้าก็ออกมา เมา
จริงเหรอ
ทำไมผู้หญิงเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
นี่พวกแก แกรู้ข่าวหรือเปล่าวะ ที่เขาบอกว่าคุณกับโบ มันบ้านแล้วอะแก
จริงเหรอ
เฮ้ยเออ
เกิดอะไรขึ้น
จากบ้านเว้ย
ตายแล้วแกแรงนะ
น่าเกลียดอ่ะผู้หญิงอะไรออกจากบ้านผู้ชายวะ
เฮ้ยเขาบอกว่าแบบไปกินข้าวกันอะไรแบบเนี้ยที่บ้านคุณเว้ย
แน่นอนแกฉันว่าเซ็ตอ่ะ
มีอะไรจะพูดก่อนไหมก่อนที่คุณจะเอ่ยปากออกไป
ผมรู้จริงนะครับว่าอาจารย์ที่ผมพูดผมทำไมเนี่ย
จริงเหรอ
ครับ
ให้ครูพูดเลยใช่ไหม
พูดอะไร
ครูได้ข่าวมาว่า เธอ ไปนอนบ้านเดียวกันเหรอ
ใครบอกอาจารย์คะ
แล้วฉันจำเป็นต้องบอกเธอด้วยเหรอหืมฮะ
คือนะครับ ที่เรื่องไปนอนบ้านผมเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่คือ โบเขาอะนะโบเขาเมาแล้วเขาก็หลับส่วนผมก็เมาแล้วผมก็หลับต่างคนต่างไม่มีอะไรกันจริงๆนะครับอาจารย์
แล้วไง เธอคิดว่าที่สิ่งที่เธอทำมันสมควรแล้วเหรอ การนอนบ้านกันนี่มันดูแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหรอคะ หืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เรา เธอคิดว่าอย่างไรเนี่ย ใช่ค่ะต้อยกนกกุลครูคิดว่าเราก็อยู่ในวัยที่การเข้าบ้านกันการไปนอนกันนี้มันไม่น่ารักเลยนะคะ เพราะคนภายนอกอ่ะอาจจะคิดว่าเรามี something wrong ต่อกัน ซึ่งเธออาจสองคนอาจเธออาจจะไม่มีอะไรเธอจะบริสุทธิ์ใจ แต่ภาพลักษณ์ที่สื่อออกมา มันดูไม่ดีเลยค่ะ นะคะมันอาจจะเสื่อมเสียทั้งชื่อเสียงของโรงเรียน ชื่อเสียงของสกุลศรีสวัสดิ์บุญญาการแบบนี้ Oh my god คุณพระครูรับไม่ได้จริงๆ เราก็ควรวางตัวให้ถูกนะคะ ผู้หญิงก็ไม่ควรจะไปเมาไม้ไปนอนบ้านของคุณเลยนะคะ และคุณเธอก็ควรจะเป็นสุภาพบุรุษ เธออาจจะบอกว่า โอ๊ยนอนไม่ได้ครับ แล้วก็พาสร้อยกนกเนี่ยกลับบ้านค่ะ นะคะ เราก็จำไว้เป็นบทเรียนค่ะ ว่าผู้หญิงกับผู้ชาย เราก็ควรจะมีระยะห่างต่อกัน อาจจะเป็นเพื่อนสนิทครูเข้าใจ แต่ว่าก็ควรจะนึกถึงภาพพจน์ของตัวเองนิดนึง ก็เราควรจะวางตัว ก็ไม่ควรจะไปสนิทกันมากจนถึงเนื้อชิดติดตัวไปนอนบ้านกันอย่างนี้ มันไม่เหมาะสมจริงๆค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์
พวกผมจะ ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ
ครูมั่นใจกับพวกเธอสองคนได้หรือเปล่า
แน่นอนค่ะ
จริงนะ มองตาครูสิ โอเค งั้นครูก็อนุญาตให้พวกเธอกลับบ้านได้แล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
วิสนุก
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกั้นเรา แค่ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ